โอ้มาแล้วครับ HINO FM หนึ่ง เอ ครับ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับคันนี้ มาวิ่งช่วยพี่หลงครับ งดวิ่งหินคุกนะ มาวิ่งดินครับช่วยพี่หลงครับทางไกล ไปกับสามสิบโลนะ โอ้มีไฟถอยด้วยครับ ด้านข้าง ถอยไปใส่ดินกับ แมคโครแล้วครับ น่าจะวิ่งถึงทุ่มหนึ่งครับวันนี้ โอ้ติดฟิล์ม ดำปื๋อเลยพี่น้อง มองไม่เห็นคนขับเลยครับนี่ HINO ห้าร้อยครับ FM หนึ่ง เอ นะ ลูกจอดครับลูกจอดเอาไว้ครับ แม่ก็มาบรรทุกดินครับ รถสภาพดีแบบนี้ก็อัดเต็มกล่องครับถึงจะไกลแค่ไหนก็อัดเต็มกล่องนะดิน ไปกับสามสิบโลครับ โอ้ท่อแฝดสามนะครับนี่ เพิ่งสังเกตครับ ท่อเลสครับแฝดสาม ยางก็น่าจะใส่ยางพันนะ ยางพันครับ เป็นเรเดียนนะ โอ้ อัดท้ายเต็มตลอดครับ กระบะก็ไม่สูงนะ กระบะเป็นกระบะเตี้ยครับ โอ้ เสียงพี่หลงน่าจะมาแล้วไปไหน หรือว่ากลับ โอ้ น่าจะเต็มแล้วครับ กวาดให้มันเสมอหน่อย เดี๋ยวไปตก กลางถนน เดี๋ยวมีปัญหาครับ โอเคครับ เต็มแล้วครับ อ่ะมาดูการออกตัวครับ โอ้นี่ โอ้ สับเกียร์ไหนนอนี่ รถคันนี้น่าจะต่อมาจากอู่เสรีชัยนะพัฒนาครับ เห็นติดไว้ข้างรถ อัดเต็มกล่องไปเลยครับกระบะไม่สูงนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวบอมคนมักรถหน่อยนะครับสวัสดีครับ